พอฟ้าดินถล่มนี่ตัวนี่พุ่งขึ้นเราไม่เคยเห็นนะเพราะเกิดมาก็ไม่เคยคาดเคยหมายว่าสวรรค์เป็นยังไง พรหมโลกเป็นยังไงนิพพานเป็นยังไง เราก็ไม่เคยรู้เคยเห็นมีแต่คาดแต่หมายไปอย่างนั้นแต่ในคืนวันนั้นพูดให้มันชัดเจนเนี่ย เป็น <coughs> อยู่หลังเขาวัดดอยสเวเจดี เวลาห้าทุ่มเป่งเลยนะ นั่นตอนห้าทุ่มเป่งวันที่สิบห้า เดือนพฤษภา สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสาม นั่นแหละ ตอนที่ฟ้าดินถล่มถล่มในตอนนั้น พอฟ้าดินถล่มนี่ตัวนี่พุ่งขึ้น <coughs> บนอากาศเลยมันขึ้นไปได้ยังไงฟังที่ไหน มาอวดท่านทั้งหลายเหรือ มันนั่งอยู่ธรรมดานี่แหละ ร่างกายเรานี่มันพุ่งขึ้น